ครับเต้นครับกุ้งเต้นครับ
เอ้
โอ้ย
ย
จริง
อืม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวเขื่อนกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอีสาน Channel ค่ะ มื้อนี้เรามาเที่ยวเขื่อนลำนางรองกันค่ะ
บุ้งบุ้ง
อยู่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำกันนะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่ะกำลังมาฮอดค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะคะ กุ้งเต้นค่ะ อู้เต้นอีหลี
แล้วเต้นทำไมอ่ะโอ้ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เอ อกุ้งเต้นค่ะ เต้นอีหลีจ้าโอ้ไปแล้วจ้า
เอ้ามันนอนแล้ว
ไปแล้วจ้า
อู้ตัวยังใหญ่อ่ะพ่อ
บึบ พอค่ะ ปิดมันไว้ เอามาลองชิมมึงค่ะ อืม
นั่นดูในจานดูในจาน
อืม
ดูในจานครับท่านผู้ชมเบ
อืมแซ่บแซ่บอืม
ยกระเด็นออก แม่เออเออเบิ้งครับเบิ้ง
ของแท้ค่ะ ของแท้ จะเป็นส่วนซานค่ะ พวกที่ส่วนซานเนี่ยไม่ได้กินเลยค่ะ
เฮ้ยแม่ดูขามันดูมันวิ่งเห็นไหม
เออ
อุ้ย
อืม
เดือนดูขามัน
ดูขามันดิ
เหมือนแบบล้อรถ
อืม ผักลืมล้างค่ะ อืม
มันมีผักไม่กินผักแพรว
อืม
มา
กุ้งเต้นยั่วๆค่ะ
หลัง
แซ่บเอามาชมอาหารกันค่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องได้สดเนาะ
ข้าวผัด
เนาะตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ปลาลุยสวนค่ะ กุ้งเต้น แล้วก็อัน อันนี้
หมึกมะนาว
หมึกนึ่งมะนาววะซันมาค่ะ พร้อมแล้วมาลุยน้ำกันเลยค่ะ ชิมข้าวผัดกันค่ะ อืม
อุ้ยเผ็ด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 ปลาหมึกนี่
หมึกได้กี่ตัว
อืมนี่มันได้มาให้
สาม
นี่
ห้าตัวหรือเปล่า ห้าตัวมั้ง
นี่อ้วน
ชิมเบิ้งมา
อืม เออผักมาที่หลัง
ผักกินกับกุ้งเต้น
อืม
แซ่บค่ะ
ปลาหมึกอร่อยนะ
มันจะบังกล้องไหมอะถ้ายื้อไปอะ
อืม ยูทูบรับเชิญค่ะ มาจากกะเหรี่ยงค่ะ พอดี เพิ่นมาเยี่ยมค่ะเนี่ยน้องเขามาเยี่ยมกันเลยเพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube คือกันค่ะ เด็กกะเหรี่ยง ฝากฝากช่องเพิ่นได้ด้วยค่ะ เด็กกะเหรี่ยงค่ะ เข้าไปเบิ่งได้ค่ะ เพิ่นมาเล่นบุรีรัมย์นำค่ะ มาจาก
ครับ
พุ่นนะคะแม่ฮ่องสอนค่ะ ก็เลยพาเพิ่นมาเลี้ยงข้าวมื้อนี้ค่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะค่ะ
จ้ะ จ้ะทำได้กิน
เดี๋ยวมาเล่นน้ำ
ทำทำได้กินอยู่ได้อยู่ครับ